สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการรับชมตัวแอปพลิเคชัน oneD บนทีวี LG กันนะครับว่าตัวทีวีเนี่ยเขาไม่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน oneD ได้ เราจะรับชมตัวแอปนี้บนทีวีอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนนะครับ ตัวทีวีที่ผมนำมาสาธิตในวันนี้จะเป็น webOS Series ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รุ่น โอ แอล อี ดี สี่สิบสอง ซี สี่ นะครับ ซึ่งตัวทีวี LG Series ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี้ยเขาจะรองรับการเชื่อมต่อด้วยระบบ AirPlay Chromecast หรือแม้กระทั่งการ Screen Share นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของเราได้หลายรูปแบบเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าตัวแอปพลิเคชัน oneD ที่ผมติดตั้งบนมือถือเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ผมทดสอบดูแล้วเขาสามารถรับชมได้ฟรีเลยนะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราจะส่งสัญญาณขึ้นไปบนทีวีเนี่ยเขาจะบังคับให้เราสมัครเป็นสมาชิกก่อน ซึ่งตัวสมาชิกเนี้ยก็จะมีให้เราเลือกเป็นแบบรายเดือนหรือรายปีก็ได้นะครับ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ผมมาสาธิตวันนี้กับทีวีซีรีส์ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ผมจัดการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้อง recheck นะครับว่าตัวทีวีแล้วมือถือเราเนี่ยเชื่อมต่อเป็นอินเทอร์เน็ตจากเราเตอร์วงสัญญาณเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตของมือถือ iOS ก่อนนะครับ ก็คือเพียงเราเปิดแอปพลิเคชัน oneD ขึ้นมา เลือกในส่วนของตัวซีรีส์หรือหนังที่เราต้องการรับชมนะครับ จากนั้นแตะที่สัญลักษณ์ AirPlay ตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวทีวีเนี่ยเขาจะปรากฏโค้ดให้เราจับคู่นะครับ เพียงเราจับโค้ดให้เรียบร้อยเนี่ยก็สามารถรับชมได้ โดยที่ว่าตัวหน้าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็สามารถไปเล่นแอปพลิเคชันอื่นๆได้ หรือล็อกหน้าจอไปได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้เป็นมือถือระบบ Android ที่รองรับ Chromecast นะครับ เราก็เพียงเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นวงสัญญาณเดียวกันเช่นกันนะครับ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชัน oneD ขึ้นมาครับ เลือกซีรีส์ที่ต้องการรับชม จิ้มที่สัญลักษณ์ Cast ตรงนี้ครับ ก็จะมีให้เรากด Cast จากตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดเรากำลังรับชมอยู่เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนหน้าส่วนของมือถือของเราเนี่ยไปเล่นแอปพลิเคชันอื่นๆได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ทีวีที่เป็นซีรีส์เก่ากว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้จะสามารถเชื่อมต่อได้แค่เป็นการสะท้อนหน้าจอนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราใช้ทีวี LG รุ่นที่รองรับการ screen share เนี่ย เราก็สามารถส่งหน้าจอขึ้นไป แต่จุดอ่อนก็คือเหมือนว่าหน้าจอเนี่ยจะส่งได้ไม่เต็มจอนะครับ จะมีแถบเมนูขึ้นมา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยนะครับ จะไม่สามารถทำได้ เราต้องเปิด สอง หน้าจอไปพร้อมๆกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ